ผู้ร้ายหนีคดี3รายอย่างเล่าปีกวนอูเตียวหุยโซซัดโซเซหลบลี้หนีภัยไปอยู่ที่บ้านญาติของเล่าปีซึ่งญาติของเล่าปีที่ชื่อว่าเล่าเก่งนี่ก็เห็นว่าเล่าปีนั้นเป็นเชื้อพระวงศ์เหมือนกันก็เอาเปิดบ้านให้หลบให้เล่าปีนั้นหลบแต่ถ้าว่าสถานการณ์ในพระราชวังแห่งลกเอียงหรือเมืองลั่วหยางเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าลุกเป็นไฟเลยทีเดียวแล้วครับเหตุก็เพราะว่าขันทีทั้ง10นะตอนนั้นเขามีคณะ10ขันทีเนี่ยเรืองอำนาจเป็นอย่างมากโดยมีแกนนำของขันทีเนี่ยที่ชื่อว่าเตียวเหยียงเป็นคนใหญ่คนโตแล้วครับได้รับความไว้วางใจนะครับทำงานแทนสมเด็จพระจักรพรรดิฮั่นหลิงนะคนนี้เนี่ยมีชื่อว่านะฮะเตียวเหยียงครับขันทีผู้นี้นะฮะดังนั้นครับคนที่ใหญ่จริงในสมัยนั้นเนี่ยไม่ใช่ฮ่องเต้ครับไม่ใช่ฮ่องเต้ฮั่นหลิงหรือว่าพระเจ้าเลนเต้นะแต่ว่าคนที่ใหญ่จริงก็คือคณะ10ขันทีนั่นเองเหตุก็เพราะว่าคณะ10ขันทีนั้นรันงานแทนองค์ฮ่องเต้แล้วคณะ10ขันทีก็เริ่มคิดไปว่าตนเองจะทำงานหนักไปเพื่ออะไรทำงานหนักมันต้องมีโบนัสดังนั้นคณะ10ขันทีจึงได้ร่วมกันขบคิดแล้วว่า เราจะหารายได้หารายได้เสริมอย่างไรกันดีเราเอาแบบว่ารวยๆเลยนะเรียกได้ว่ามีความมั่งคั่งอิสรภาพทางการเงินต้องมาแล้วต้องเข้าแล้วดังนั้นคณะ10ขันทีจึงได้ทำการประชุมโดยด่วนและมีการลงความเห็นกันว่าก่อนหน้านี้มันมีการปราบโจรพวกผ้าเหลืองมาก็มีขุนนางน้อยใหญ่ต่างได้ความดีความชอบกันพอสมควรได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งจากการปราบโจรพวกผ้าเหลืองนี่แหละถ้าเช่นนั้นคณะ10ขันทีก็เลยคิดไปว่าส่งคนไปเก็บสวยไปรีดไถจากพวกขุนนางพวกนี้จะดีเสียกว่าพอได้ของมาแล้วนี่เดี๋ยวมาคิดกันว่าจะเอาของมีค่าอะไรรีดมาแล้วเดี๋ยวไปปล่อยตลาดมืดดังนั้นคณะ10ขันทีก็เลยมาครุ่นคิดกันว่าตกลงแล้วเนี่ยจะไปรีดไถนะส่งคนไปรีดไถเอาสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ประเภทไหนมาเพื่อจะไปปล่อยในตลาดมืดแล้วได้ราคาก็ปรากฏว่าในช่วงนั้นเนี่ยผ้าแพรเนี่ยกำลังราคาขึ้นเลยทีเดียวคณะ10ขันทีก็เลยส่งลูกน้องออกไปทั่วทุกหัวระแหงครับไปทำการจัดเก็บสวยจัดเก็บของเนี่ยก็คือผ้าแพรเนี่ยเอามาให้กับคณะ10ขันทีก็จะได้ไปปล่อยกันต่อแล้วก็เป็นการตรวจสอบว่ามีใครกระด้างกระเดื่องหรือไม่ถ้ารู้ว่ามีใครกระด้างกระเดื่องเดี๋ยวจะไปปลดในภายหลังเลยทีเดียวปรากฏว่าขุนนางน้อยใหญ่นะที่ได้รับการปูนบำเหน็จก็ต้องจ่ายผ้าแพรนะครับเป็นของชำร่วยนะฮะส่งไปให้กับคณะ10ขันทีกันทั่วหน้าเลยทีเดียวมีเพียงแต่ขุนนางชั้นผู้ใหญ่2คนเท่านั้นนะครับที่มีชื่อว่าฮองฮูสงแล้วก็จูฮีที่ไม่อยากเสียเกียรติก็เลยปฏิเสธไปนะครับดังนั้นคณะ10ขันทีก็ตัดสินใจบอกเอ้าก็ฮองฮูสงกับจูฮีนี่มันกระด้างกระเดื่องใช่หรือไม่ดังนั้นก็ทำการปลดออกจากราชการเลยครับทั้งฮองฮูสงแล้วก็จูฮีเนี่ยออกจากราชการไปเลยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับสมเด็จพระจักรพรรดิหลิงแห่งราชวงศ์ฮั่นตะวันออกเนี่ยก็ทรงแต่งตั้งให้ขันที2คนครับที่มีชื่อว่าเตียวเหยียงกับเตียวตงเนี่ยดำรงตำแหน่งแม่ทัพแทนเลยนะครับเอาขันทีเนี่ยไปเป็นแม่ทัพแทนฮองฮูสงกับแม่ทัพจูฮี ทำการปกครองทหารในหน่วยงานนั้นต่อไปแล้วคราวนี้คณะสิบขันทีก็ได้ใจแล้วครับยิ่งแล้วใหญ่เลยทีเดียวแล้วครับทำการเก็บสวยนะฮะจากขุนน้ำขุนนางทั่วทุกหัวระแหงเลยทีเดียวแล้วครับและด้วยเหตุดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้นมีความเดือดเนื้อร้อนใจกันเป็นอย่างมากเพราะว่าขุนนางหลายๆคนก็ต่างอยากจะรักษาตำแหน่งของตนเองเอาไว้แต่ขุนนางไม่ได้มีร่ำรวยอะไรด้วยตัวเองขนาดนั้นหรอกครับก็เลยไปขูดรีดเอากับชาวบ้านนี่แหละครับนักธุรกิจอะไรต่างๆก็โดนกันไปในพื้นที่เพื่อให้มีเงินจ่ายไปยังขันทีเพื่อรักษาเวลตัวเองหรือจะต้องการอัพเวลเนี่ยนะอยากอยู่ที่เดิมตำแหน่งเดิมหรือตำแหน่งสูงขึ้นสิ่งนี้ก็เลยทำให้เกิดขบวนการโจรเกิดขึ้นมาอีกแล้วล่ะครับเพราะว่าชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวครับขบวนการโจรนี่ก็อย่างเช่นโจรคูเสงโจรเตียวกีเตียวซุนออกอาละวาดครับทั่วทั้งเมืองเตียงสาแล้วก็เมืองยีหยงโดยเตียวกีแล้วครับที่ออกอาละวาดบริเวณเมืองเตียงสานี่ถึงขนาดตั้งตัวเองเป็นอ๋องเลยทีเดียวแล้วครับเรื่องราวต่างๆเหล่านี้นะครับมันเกิดความโอลหม่านความวุ่นวายกันเรียกได้ว่าทุกหัวระแหงแล้วครับโอ้โหขุนน้ำขุนนางก็ทำงานกันไม่ได้แล้วครับเพราะชาวบ้านก็ลุกฮือแล้วครับขันทีนี่ก็มาเก็บสวยครับขุนนางก็ไม่ไหวครับทำการเขียนหนังสือนะฮะส่งผ่านไปเพื่อจะกราบทูลไปยังสมเด็จพระจักรพรรดิฮั่นหลิงตี้ครับแต่ก่อนจะไปถึงฮ่องเต้ครับต้องผ่านใครแล้วครับก็ต้องผ่านคณะสิบขันทีแล้วครับปรากฏริบเอาไว้หมดเลยครับฮ่องเต้ไม่เคยรู้ไม่เคยอ่านแม้แต่ฉบับเดียวเลยทีเดียวแล้วครับเหตุผลที่ขันทีทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการปกปิดมีให้ฮ่องเต้ได้ทรงล่วงรู้เพราะว่าถ้าทรงล่วงรู้แล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ไว้วางใจให้ขันทีทำงานต่อไปก็อาจเป็นได้เรื่องราวมันก็วุ่นวายกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับอันนี้เป็นเรื่องราวเมื่อปลายสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออกก็ไม่ได้มาเล่าให้ฟังนานแล้วนะครับไม่ได้มาวิเคราะห์ให้ฟังนานแล้วกับรายการฟังสามก๊กเกิน3จบครบได้คราวนี้เป็น EP ที่ 8 อย่าลืมติดตามรับชมกันต่อไปแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจี้ยนขอบคุณสวัสดีครับ